ครับ อันนี้เป็น ฟอนต์โตโยต้านะครับ เจ็ดแปดศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ ก็อันนี้จะเป็นวิธีลงกาวนะครับ กาวภาพจะเป็นเส้นนี้ครับ เป็นเส้นนี้นะครับ เส้น เส้นสีเขียวอ่อนตัวนี้นะครับ ครับ แล้วก็ตัดให้ลงกาวได้เลยครับ แต่จริงๆไม่แนะนำให้ลงแถวนี้หรอกครับ ก็ให้ลงที่ตัวถังรถนะครับ จะดีกว่า แต่ถ้าไม่ไม่ได้จริงๆก็ต้องลงอย่างนี้ครับ ง่ายสุดครับ แล้วก็เส้นนี้นะครับ เส้นนี้มันจะเป็น Speed Sensor ครับ ตัวนี้ กรณีที่เราเล่นแผ่นหนังนะครับ ไม่มีภาพขับไปรถขับรถไปสักพักหนึ่งด้วยความเร็วมัน ภาพมันจะหายครับ ตัวนี้ก็ตัดตัดออกได้เลยครับ สำหรับรถรุ่นสำหรับจอรุ่นนี้มันไม่มีแผนที่นำทางก็สามารถตัดได้เลยครับ นะครับ เป็น Speed Sensor ครับตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้น่าจะเป็นกล้องนะครับ ก็ต้องวัดอีกทีหนึ่ง แต่ที่ได้ใช้นะครับที่ ได้ใช้งานคือเส้นกาวครับกาวภาพตัวนี้ลงกาวนะครับ ส่วนเส้นนี้ก็เป็น Speed Sensor ครับ โอเคสำหรับท่านใดที่อยากลง ลงกาวภาพรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้เป็น Panasonic นะครับ Panasonic นะครับ อยู่ใน Fortuner Innova นะครับหลายๆรุ่นนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่เสียงดีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตัวนี้ส่งมาซ่อมจอเสื่อมกับ ตัวดิสเสียนะครับ โอเคนะครับทำคลิปให้ลูกค้าครับ
Jazz, you know, we play all of it.